อื่น่ายังคนอื่นว่าสะได้อุ่นศาสนาสะได้เือนสะเอาเฮือนเหาก็ได้อันไหนนะว่าว่าหนัวสีน้องอ้อยว่าอุ่นศา้องอ้อยว่าสะได้เือนเอาเฮือนเอาก็ได้นะอันเหยสายหนุ่มบ่ดูอ่ะเหยายนี่คือว่าถาอ่าใครต้องการกับมาเอาน้ำเจ้าก็ได้โดยอ๋อโอ้คือใจดีแท้ผมเป็นอย่างนั้นะว่าทำทีมงานนั่นแหละคือใจดีแท้ว่าใจดีก็เขาก็ใจดีน้ำเข่าแบ่งให้เขาเดินแน่ พ่นยังดีจะมาเฮาสิบ่อเอามาเนี่ยพี่น้อยเนาะตัดภาพมาต่อกันอยู่เขตหนองไม้หนองท้ายด้อพี่น้องน้องช่วงคอยคำลงแรง ามาเบิ่งทางห้องน้ำห้องในจะว่าไส่งาได้แล้วบุจัก,กอันนี้เนาะเรียบร้อยเลยเนาะห้องน้ำวจวดจดัดอีหลรอพี่หน่อยเนาะจวดจัดกลุ้มเลยๆนี่เนาะเอ,าอกก้าเนาะกันนี้พี่หน่อยซื้อเฟอร์อามาผาักทางนองไม้เนาะเป็นแบงกันกินพี่หน่อยแล้วก็มีมีแอมถูกหนึ่งอยู่นี่ าาาากาบสบายดีและสวัสดีพ่อเม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมาพบมาเจอกันอีกคือเก่าพี่น้องเนะาะกัมาแต่ทั้งเซปโปนมาหอดและกะเวะข้ามานี่เลยพี่น้อยเนะาะทั้งสองผ่อเมียอมลูกน้อยเนาะที่ทั้งพ่อตาอไลออกจากบ้านเดข้าเจ้าก็สีเมื่ออยู่บ้านเกิดเมืองนอนทังผัวเราเพื่อพี่น้อยเนาะทั้งท่าแขก À, Lang đun thang mưa yu, nỉ kapino, you know. After nạc a co hai đun thang, tà lọt lapot hai thương ti à, chút mai bài thang, nó à, mabung thang này còn hâu, này nó mhm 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 này mhm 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 งามเสื้อบ่าจันทร์เใส่โอ้เนาะเอาสบายดีทั้งสวัสดีอ่าพี่น้องเนาะอันนี้เก็บเมียนอันนี้บ่ดูอ๋อพอดีสร้างเาก็เมือก้นี่เนาะโอ้ยตายแฮมจักนี่เนาะเอาอันนี้บ่เสียงซือมาฝากเอานีไปไว้ก่อนก็ได้อ่ะอืเนาะพี่น้องเอ้ย lại cho lâu ăn nhá mày mình, à. và cả phía ngoài nó qua cắn bạn này nó Hãy à. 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 Nói lại áo, áo bò này áo có mà áo mẹ hả áo nè Áo bò Áo Cháu lòa ngăn Mì các bà đi cho xí được áo tôi đấy Được này bò Thật này là Ừ nó mi nạp này nó sẽ bị nhăn cướp bò áo Nhìn áo nhìn may con áo Được đây mụn đây đi đuôi. เอาเดยมดก็ใส่ในนี <"ieran> room, ้เด้อซะเนาะอันนี้เพิ่น้องหยังอันนี้น่ะฮู้ๆฮะบ่ฮู้หะแต่ว่าเคยกินอยู่เนาะใดนี่ว่าแม่นหยังอันนี้น่ะฮะกาแฟกาแฟเลยบ่แม่นกาแฟกาปุ้นนี่บ่แม่นกปุ้นบ่ฮู้อบ่เคยกินบ่ฮู้แหละมีแต่ฮู้ตัวนี้โอ้ยเนาะ เออเอาเอาไว้ขอบใจอ่ามีอยู่ชุดนึงเนาะแบ่งกันกินจุ๊บเจ้าเด้อโดยอือเป็นจังได๋ซะเอ้าขอบใจเอ้อว่ายังก็กล่แท้นี่พี่น้องเนาะก็มีมีติฮู้ตัวนี้แหละตัวนี้ไผสิฮู้ได้อ่ะตัวนี้บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ก็คืกินออเอากินแล้วบ่ข้าแลงยังอยู่อปเนาะเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้องเออจ้เอาเพิ่งยังบ่ได้กินเอาจ้เอานี่ไปไว้ก่อนก็ได้ ไปหอย s <S อ้็ถูกนั่นไหนโอ้จิังนะเสือเขาบ่อน่ะดูวายเลีจยังอันนี้เนาะใครบ่ได้ตับบ่อมือนี่บ่อแล้วมือนี่นะตับม,มือนั่นแหละมืออื่นแหละเขาอยากไปเออมือนี่ากตับอีกมันลายแล้วบ่ได้ตับบีบบ่อมือนี่นะบ่อนี่สิเฮาเอากินอีกตับอ,อีก อันเขาอันน้ำลำมันอยุใช้ใส่เดี๋ยวนี้นะอยู่เฮือนโดยทั่งเฮือนคุณบ่โดนมันบุเสียวหรอบ่บ่เอาว่าสิในปีเด่ะมันแข็งเขาเหมันบ่ดอกมันบ่ได้แล้วไม่เชี่ยมืออื่นได้หอมันเอาไปให้เพื่อนเนาะโดยมืออื่นแรกขอสไปร์ล็องพอคอยกำลังทายว่าสไปเ์าอยู่เฮือนอ๋อไม่กระลำช่วยเขาก็พูดอีโลนี่เนาะเพื่นห้องยังเด็ดบ่คือทอง ไม่เอน็นดีเอน็นดียะยงยมตะก,กลัวนะไอ้เนาะตะกลัวไม่เอ็นดีพนนี่น้องเลยอ่าโยมอ่าสบายแล้วบ่อนี้เนาะนี่ซวยเข่าซวยน้าู่กระตูบนี่อยู่กระตูปเลยแหละโอ้ยบะเมียบะตรงนี่นะโอเคนัน่นแหละจับก็ได้ทางน้องจนจับป้องให้คนจนผู้ยิ่งใหญ่ <cười> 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 à, đó phải bừng hoàng nam hoàng nay con bai thì ương lệ hai bao ít hai bao con hả hai bao con chỉ long xin hoàng hai bao long khâu hoàng nam con long hai an bồ che nam con đôi ngoài thì bao con nào mền bò đôi lệ để... ào ờ... bao con cho nó rồi อ่าเทกันเจินเอาทางในยังบ่ทันได้ติดตั้งอันนี้เนาะยังว่าสินอนอยู่นี่จังไผเฮานีหละสินอเจ้าน่ะสินอนอยู่นี่จังหมดไอ้หัวนี่จ่นมีแต่ระวังแหละอย่าน้องไก่มาเหยียบเด้อยเหยียบหอยเป็นมากะไก่แหละเียบจังบ่ได้งามแล้วบ่งาม้เนาะอันซายเฮานี่ก ผู d d he d he ne, no. ้ย uh mm. no. ังดื้ออยู่ด้วยนี่เนาะยังอยู่อยู่พุ่นนี่ก็ยังหลายอยู่บ่จคนมาเบิดแล้วบ่ยังยังตัวดีลมื้ออื่นวสิวามีนอยู่ในตานั่นแหละอคนมาไหว้ให้เบิดเนาะแล้วก็อนมานี่่ว่าเฮ็ดเฮือน่ยังคนอื่นว่าสิได้อุ่นาสิได้เฮือนสิเอาอยู่เฮือนเฮาก็ได้อันไหนนะว่าวานสิน้องออยว่าอุ่นวัชราน้องออยว่าสิได้เฮือนเอาอยู่เฮือนเฮาก็ได้แบบคื อันเฮซ้ายเห็นบ่โดยเฮซ้ายนี่คือว่าถ้าอ่าไผต้องการก็มาเอาน้ําเจ้าก็ได้โดยอ๋อโอ้คือใจดีแท้บ่เป็นอย่างดอกว่าทําทํางานนั่นแหละคือใจดีแท้ว่าใจดีก็เข้าใจดีนําเฮาอ่าแบ่งให้เขาื่นแน่อืมเพิ่นยังดีนําเฮาจังบ่โดยอโดีๆพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีอย่างต่อเติมแบบว่ายกตัวอย่างคือจะว่าฐานน้องอ้อยได้เฮือนในชสั้นเอาที่นี่ก็ได้โดยมาเอาน้ำไผ่ก็ได้หมดอืแห่ชายนี่เนาะโดยโอ้เอาเอาดีแล้วดีแล้วเนาะอ่ามีน้ำชิดน้ำใจเอ,อื้อเฟื <c> ้อ <oughs> <c oughs> ยังขาดแต่เป็นลมอันนี้เนาะโดยอ่าเป็นลมมาใสาน่นี่ก็เรียบร้อยแล้วโดยบ่มีไผ่ใส่แล้ว ไฟไฟ่ไ,ฟไว้ยูทูบเนื<ฟ>้อใส่ไฟใส่ไฟนั่นอ๋อไฟโอเมนเนาะดเพราะว่าแล้วแล้วก็สร้างกับซอ่ากู้เมื่อแล้วบาทนี้เนาะดโอ้ยบ่มีไฟใช่แล้วบาทนี้เนาะตัวตัวนี้ต่อมาจากอันนั้เฮือนทางอ้ายนั่นพะุ่นเลยเนาะเป็นนองหน้ามี่เนาะดอกมันนี้ดูวย<ด>อ,อบวนนั้นกันบบ่มีสายพอดีจะหาย่างกัน าหซื้อสายมาเนาะกันว่าเพิ่นให้ตอ่อเขาซื้อสายมาเขาต่อแล้วเขาก็จังเสียค่าไพ่ซอยกัน่น<อ>เขาเป็นผู้เชียแล้ว,ลวเยอะเง็นบูเชียงเยอะเนาะไปย่างบุพุ่นก็ได้อน,น้า <c oughs> ก๊อกน้าเนาะอันนี้ก,ก,ก,ก็ตามที่ผู้เชียงกัดโมฮูวาซีอันแบบใดเลยพี่น้องอันหน้าทั้งพี่น้องเพิ่นว่าก๊อกน้านี่อยู่ ลุมหองส่วมมาชนะมุงว่าปนสีใสมุมใดใจใดแล้นี่กันทั้งโดยมุมกันกทอเก่าด้วยล้ีตัวกะท่อเก้าตกเก่าดีอยู่ล้คือไม่ใหม่กเค่ต่อเขาในของน้าเนาะ ก็ใส่ท oh, uh? ่นนั่นก็เอาตัวนี้แหละถือว่าติดตั้งเรียบร้อยเลยเนาะเบิ่งน้ำอย่างนั้นอยากเต็มทุกทุ่มให้มันแน่นวโรดไปยังไงมันเหนียวให้มันแห้งก้อนตุ้มไหมมันเป็นแย้มมันเหนียวตุ้มไม่เศ้าอย่งนี้บ่ได้ทำเหนียวลายยืนก้อนยินเหนียวแห้งเนาะ บาุมรวมเลยอันปูนันเรือบ่นี่นะเรือนะเรือเรืออ๋อทุอ่ปูนเรือเนาะเรือสามสามามซีสอบพรกับตัวแดงน้ำเนาะสายเขาก็สมมว่าเรือไลกับว่างะไรสีสอบนี่ก่ โอ้ค oh, to ันว่าเทพื huh. uh ้นสามชกเนืชอจบเกินไงเอาเอาเฮชายเนี่มาเทพนี่ยไล่ดอกนี่เทพื้นนี่ยจะครืนหนึ่งดินแห้งก็ยังลายดินทรายจะดินทรายเล็กจะหมดเกืหมดกะพรี้แล้วกับขาบปนแล้วเลยเอากระถองอันนี่เลยเทพื้นเนาะคือเฮือนโพตุอ่าเจ็ดปีเนาะคือเฮือนทางอรเดียนะได้เลยในคูนึงก็ได้เลยนี่ก็สบายเฮ็ดเฮ็ดห้องเลยคือเนาะ เนาะเอาใช้อันทั้งน้องจะได้ส่ไปใช้คือปุ่นอย่างโบงเอาฟื้นกับแม่อยู่คุณบอกดูโอ้ยังบงนี่ก็มาตลอดหน่อยเนาะมาตลอดเอามาย่างบงนาะเนาะมื่อนี่ไปใช้มื่อนี่ไปหาหนู่ม่เบาใจด้วาสิเมื่อ อ๋อนะอ่ะน้อไม้ของฝากของต้นเนาะนอืะ้อไม่ได้ก็อเอาเชียมเมื่อกอะให้ล่ามไปห่างก็เลวมันที่ซ้าอิทพอแล้วหาเมื่อก็อิทตอนแริ่งแ็เลย ขอบุญเป็นปากันคือกันที่เมือพันนาจะเมื่อพร้อมกันนั่แหละเจริญทางเมื่อพร้อมกันหาไฮโนไม้นี่แหละหาไฮโมไม่โบวี่โกว่าอย่างอื่นโบได้บอมี่น่ะโบวี่มาข้อมีบอมี่อวี้มาข้อสมๆมันเลย

อ่าเอาบานีย่างปย่างมาบัดท um, ้องบัดห oh, ้องบาดนี uh ้เนาะโอ้ไม่อันคลิปทูบ่มีซ่ําเนาะมีอยู่บ่มีเออมีอยู่เนาะเป็นไสอันนี้ฮะเป็นไสแหลเอ้าคือว่าบ่เป็นไสเาใส่ว่สิกินหยังบ่ได้เอาลองเบิ่งลองเบิ่งเคยกิน เจ้าห้องวานีิลด้ก่อนนี่นะเขาอากว่าให้น<ะ>ซื้อขอปุ้นเขาวานะขปุ้นโดยเรากปุ้นเคยแลวเคยกินในรีบเคย,ย,ยใส่พวกนี้นึกถึงเ,เอ้ลองกินเบิรงเนาะแส่บอยู่เป็นกัรผักนี่มันว่าแซแบทเนี่ยไม่ยังอะไรนะหัวปีถัวงอก เอาคือเลือกใช่แบบชัดมันบริสุทธิ์อันนี้ถ้วงอกนะเอาจะกินถ้วงอกบ่ได้ป่กินกินได้บ่บ่มาเอออ้าวสั่งว่าแท้ยังเนาะอือใครดิบานิมาที่ทางไหนนี่

ันนี้นี่นานๆที่ได้กินมปนบ่ล่ะบ่เคยอันนี้ได้บ่เคยกินบ่เคยเห็นนะเขาซื้อโอ้โอ้มเสียงบหูซื้อหล้อว่านันี่ยบังหูซื้อใอยบอกนินเป็นอีขาบอกโได้เข้าใจเอาชันอันนี้เอาหอยแล้วหรือเาน้โดยีนี่เนาะ เอาล่ะเออขอบใจโ,โยขอบใจโยเออป๊อบไปเขาแย้งยี่นี่ว้าวคักวีนี่นี่นู่พามีตุ่นอออืออือเอาเอาไว้สูงๆเด้อจังหน่อยอ่าใครยีร้องมาบุลุ่เนาะอยู่เทนเกินจะมาได้ก็กิน เอ้าลองกินเบิงกินแน่ละือเปล่าแลวนี่โบเชงกินมาเนี่ยไดย้กินแล้วก็นไน้ซื้อมาฝากแก้านี่แหละเออแล้วโบฮะโอ้ยเบิงก่อนพี่น้อยเอ้าเชือบ่โอหยังไม่ได้เชิ่อมทำไี่ค่ะ ขี้ไม่ทูเป็นบาทนี่อ้าอใช่เนี่ยชีได้กินอยู่โบ้ยใส่บ่ได้ฮะใส่บ่ได้เนี่ยบ่บจะขี้บ่เป็นนี่ออรอวอนี่นะนี่เขาเป็นแล้วเอา <c oughs> ขี้ม่วนเนาะบาทนี่เอ้ยเนาะเบื้องฝัเช็ตเป็นกันเอาอเอาเหมือนนี่นี่นี่อะไรกันต่อ เจ้าบ่เคยขี่บจักเทือ่อใั่ไบ<อ>่เนี่ยบุ้ยเคยเอือโ<อ>ชลายไม่ได้ใช่แต่บ่วงนี่บ่ดูนี่เป็นแล้วเป็นแล้วนะบได้แล้วบานที่นี่ได้นี่อืมเอาที่ไหนเถื่อเอากินน้ำแล้วก็บธามกินน้ำเนาะอ่เอมื่อนี้ก็ไปหาน้องใม้มาฝากขอ,ของฝากของต้นทีมงานเนาะ อันนี้ไพ่ในนํนาเจ้าละรือว่าเจ้าเป็นคนที่อยากน่าหามาฝากเองสมบโ่โโยเพรมีใครพาจีไปฮา,า,าเมื่อเริอไปให้าำไมอบว่านงใจเาเองว่าไปห้าว่าีเมื่อแล้วเป็นโทษแบบนี้มือม่อแล้วมีแต่เอาดอกไม้และสิพาให้อือคือ น้ำจิตน้ำใจเฮานี่อยากตอบแทนเนาะโดยบอไมีทตอบแทนบอไดมีไผ่บอกพ่อทั้งพ่อกับแม่บอไดบอกบอต้นอินเจ้าอยากหาเองสมบอกบอกว่าทุกมือเขาหามีแต่หาเองบอมีไผ่บอกบอกไปซ้เพื่อซื้อเพื่อสิ่งเพื่อเพื่อกันนี่แล้วเนาะเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจเอาแต่ตอนนี้นี่คุ้มกินเส้นนี่สิได้อยู่บ่อในป่าในเฮ็ดได้แล้วนี่เขาเก่งนะเขาเก่งได้ เอาทางเละคุ่น้องเนาะเห็นทางอันน้องเพิ่นก็นยุงหลายแท่นนี่น้ำนี่เขากินนะคือเออเอากินกินเ,เป็นยงไรรสชาติแซบอยู่บ่แซบใช้ไล่ดิบ่แซบตรงที่ว่าอยากอายในนี้หนาะน่ะ<บ>จะเซบอบอ แซ่บบ่เคยกินกินครั้งแรกและนี่ <ừ> กินแซ่บป่ะลีอันว่าอันเครื่องของยูพุ่นคนมาเบิดแล้วบอลยืนยืนคนยังเสื้อเก่ายัางมออยู่ออบูมี่วันนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้บูมีพายุเลยอยูนี่เนาะบูมีมีแต่เฮือนห้างเนาะเออเออเออยังฟื้นฟื้นกันก็ได้ไปนึออ่ เอาเอาเครื่องปรุงเจ้าคือบัวไซนะ่ะเดี๋ยวพักก่อนนะคอยจะใส่ตัวนี้ก่อนเจาใส่ลอกบราเคยใส่โอเป<อ>็นบัวไซต์ได้เครื่องปรุงกันเนาะกินแบบมันแซ่บเอลี่อยเนีอ้าวกินแบบลูกทุก <c ười> ่งเนาะอ้าเอาอันทางแม่เจ้าได้ใส่ไปใส่แล้วไปทางยงโบอ๋อแม่แน่นอนจะบอกกินเนาะ อือแล้วก็กล right. the yup ับมาเฮ็ดเวรกเฮ็ดงานปกติแล้วบัดนี้เนาะใส่ลายดีใครสิกินได้พังนี่เอ้าเดีแต่เจ้าเลยนะเนาะเอ้าก็ถือว่ากลับมาแข็งแรงไว้อยู่ทงแม่เจ้าก็เนาะเฮ็ดเวเฮ็ดงานได้ดีใจแล้วอทั้งลูกเต้าก็สิน่นดีใจนําเนาะถึงออกจานี่บ่ได้แล้วยกลจับยก นี่นี่นี่เขากินอืมโอ้ยพงเขาตาจัะน่าหวานกินบ่ได้แล้วเออนี่กินตรงนี้แหละง่ายดีเนาะเอาเอากินกินเนาะมาและพี่น้อยก็ห้องน้ำของนายจบสิ้นไปแล้วก็น่าจะเบิด์ตในการต่อเติมแล้วมาหนึ่พี่น้อยเนาะสำหรับทางอุษสารทางน้องไม้น้องไทยมาเอาจ้าสุ่อ เดี๋ยวเตปูนซีสอบกับเฮซายแต่บ่ฮู đ đ ้ว่าทางครอบครัวเพิ่นสิวางแผนอ่าเทมบดนี้พี่น้องเนาะเอาสเด้อล่ะเด้ออ่าพุ่นเลซงสิเมื่อไปดินนําทางน้อ้อยก่อนเด้อโดยเราอยู่เฮือนอยู่บ่อ้ฮู้คือกันน่าจะอยู่อยู่เนาดอยู่โอเคโอเคเอาแซ่บๆเด้อ ป้าสาร้ายพี่แล้วน้องก่อนก็ได้เอาเดี๋ยวจะกินต่อเนาะจะกินให้อ้วนเลยจะหน่อยโอ้ใช้บัวบอยากุ้ยตุ้ยไรเอ้ามันลายดิกินอ้วนนะเอาแล้วบาวมีแต่ใช้เสื้อเก่ามันมีเสื้อใหม่ด้วยแช่หร่าบัวจะใส่เสื้อสี่าใส่เสื้อสีดำเบิ่งทรงเนี่ยนั่นก็เสื้อสีดำคือกันทรงใช่ทรงเสื้อตัวเก่าแต่ตัวเก่าสามมูลใส่เสื้อ ສົມເປສີຄ່າໃສ່ເສື້ອຄະຊີດຳໃສ່ເສື້ອຄະຊີດຳສົມຊີດຳງາມເນຍ້ອງກເປັນບາດນນາະນນຫບລລີຍ້ອງປັນໃດດນີນອງອີາອົາຂົມຂົຈຫຼພສາພີລນກໄດນະດຽວຊິມືດິຕ ໂດຍຂອບໃຈເດີ້ທັງຜູ້ໃຫຍ່ຊິດີທັງເອື້ອຍດີທັງອ້າຍຊິດີທັງແມ່ດົງທັແມป้าທັງແມ່ອຸນມີທັງໂບລາຍເດີ້ເຊື່ອຢູ່ດຮງມົກູ່ທົນາກະເທດທັບົສຽງຖາານົດທຸກູ່ົນທີເົາໄດ້ເຫນທາຜູດີຊ່ຍຖາທງນທີມາຊ່ວຍຄືກັນຫຢດມແຮງຫ້ລາຫ້ໂຍຫ້ສຸຂະແງ ไปซิงใดมีแต่โชคดีอายุย่ำยืนนอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินล้านกะเจ็บอย่าได้คนไข้อย่ามีฮับธนาซิงใดให้มีซิงนั่นกับใจดีเด้อทางบุญญาจิตีทางทางเบาเสียงทางสุนไปิงใดมีคนแฟนคัวเลยเด้อกับใจดีเด้อทางเบาเสียงอชัดขอบใจคักขอบใจแน่เนาะปานงเอ้ยเออเอาดีๆเนาะ อ่ะเลือเดี๋ยวจังมาเยี่ยมยามไม่เนาะคนละมาอื่นดเดี๋ยวชิมาเปิดใช่าห้องน้ำไม่ไม <c ười> อ่าอ่าอะไรพี่น้องเนาะก,กักดอ่าตี่สามเบื้องน้ำกัดอีห้องน้ำห้องในเนาะอ่าคำมืดเราไปเช็งสิ่ใบโตอีกก่อนวันนี้เนาะเดี๋ยวลาพีแลน้องไปอีกคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเด้อเนาะอ่าขอบโมอขอบใจขอบุญขอบคุณพี่น้องเขาอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเขามาเมาส้มแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีไม่แห้งล้ำด้วยลับด้วยนะทีการงานาเวียวกงานเนาะจะเดินก้าวหน้าฮ่งเฮืองตลอดปีและตลอดไปเนาะอ่ะพบพ่อกันในคลิปหน้าบ๊ายบายได้พี่น้องเด้อสบายดี